นุนสถิตลูกนิมิตคือเครื่องหมายอันใหญ่ยิ่งทั้งยิ่งชายจำอยากคลายความสำคัญขอเชิญร่วมทาบุญงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตนวัดทุ่งสามแท่งหมู่สิบสองตำบลประดูยืนอำเภอลานสัก์ จังหวัดอุทัยธานี27ธันวาคม66ถึง4มกราคม6 7ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพผ้าไตรรับสมัครบวชนาคหมู่จองมีดตัดหวายลูกดิมิตติดต่อท่านเจ้าวาดพระครูทิตปัญญาพรณ8 7 2์9 8 8 7 7เปิดจองร้านค้ากับทีมงานเสียอ๋อยออแกไน 081 040 1711มีมหโหรสพให้ชมฟรี4มกราคม67เวลา5้าทุ่ม9นาทีมีพิธีตัดหวายลูกดิมิตรและในคืนนี้พบกับลิเกดังคณะสอนรามน้ำเพชรผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมทำบุญบริจาคผ่านทางธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดทุ่งสามแท่ง เลขที่บัญชี982 8316 447สร้างบุญบาร,รมีเสริมมงคลชีวิตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เชิญทุกท่านมาร่วมทําบุญกันในงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกดิมิตนวัดท,ทุ่งสามแท่งมู่12ตําบลประดุยืนอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี27ธันวาคม66 ถึง4มกราคม67งานนี้ทางวัดจัดเองลูกนิมิตเปรียบจิตใจอันวิไลของอารามวัดสม